ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาคุยกับผู้เสียหายนะคะ ก็ทราบข่าวมาว่า วันนี้เมื่อกี้นี้นะคะ มีการปปงนะคะ มีการอายัดทรัพย์สินของบอสพอลและบอสกัน125 ล้านบาท ประมาณ 125 ล้านบาท แต่มูลค่าความเสียหายของผู้เสียหายมันเป็นหมื่นล้านนะคะ ก็นี่ไง เราเปิดเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่10เนาะ วันนี้วันที่15แล้วค่ะ 5 วันแล้วนะคะ ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆ 5 วันเนี่ย อายัดค่ะ อายัด อายัดค่ะ ไม่ได้ยึดค่ะ อายัด ต่างกันนะ อายัดค่ะ อายัดทรัพย์ อายัดทรัพย์สินไว้ก่อน มูลค่ารวมแล้วประมาณ 125 ล้านบาท คุณคิดดูว่าตั้ง 5 วันน่ะ คุณคิดว่าบอสเนี่ยเขาจะเอาทรัพย์สินไว้กับตัวไหมล่ะ มันไปไหนตอนไหนแล้วอะค่ะ มันไปไหนตอนไหนแล้วอะค่ะ ซึ่งมันน้อยอะค่ะ100 กว่าล้านนี่ถือว่าน้อยมากกับมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นหมื่นล้านนะคะ ถูกไหม ใช่ค่ะ โอ้ย ไม่ตำรวจเขาก็ทำงานดีนะ เอาหมายถึงว่าตำรวจชั้นผู้น้อยที่มาสอบปากคำทำงานดีมากค่ะ ทุกคนแบบพูดจาดี ดูแลประชาชนดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สั่งมาแหละ แต่อ้อมองว่ามันช้าเกินไปอ่ะ ใช่ คุณคิดว่าเขาจะเอาทรัพย์สินไว้กับตัวหรือไว้ในบัญชีของเขาที่มันสามารถอายัดได้หรอ เงินสดอีกตั้งเท่าไหร่ นาฬิกาหรูอีกตั้งกี่เรือน รถอีกกี่คัน ป่านนี้เงินเข้าไปอยู่ในคริปโตแล้วมั้ง ถ้าเงินเข้าไปอยู่ในคริปโตก็ทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ มันอันนี้มูลค่าความเสียหายมากกว่าแม่ตั๊กทองอีกนะ ไอ้แม่ตั๊กพ่อเบียร์อีกนะ อ้อบอกเลย แล้วการเยียวยานะคะ ใช้ว่าการเยียวยานะ เขาใช้คำว่าการเยียวยา เพราะว่ามันไม่ใช่การเยียวยา คุณต้องใช้คำว่าการชดใช้ค่าเสียหายให้เขา บริษัทเนี่ยให้คุณเข้าไปนะคะ ให้ผู้เสียหายเข้าไป โดยให้ลงทะเบียนนะคะ แล้วมีเงื่อนไขด้วยนะว่า เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะมีเงื่อนไขว่าอะไรนะคะ ที่เขาหากตัวแทนท่านไหนอยากยกเลิกสัญญา การเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เข้าไปที่บริษัทเท่านั้นไม่ต้องฝากใครพร้อมบัตรประชาชน เพราะเราเป็นตัวแทนจริงน่าจะได้เร็วกว่าไปแจ้งความ ซึ่งต้องรอสืบสวนพิสูจน์หลักฐานเข้าสู่กระบวนการตำรวจศาลนานมาก เพราะจะไม่รับตัวแทนเพิ่มแล้วฝากสื่อสารตรงทำตามที่บริษัทบอกเท่านั้น นะคะ รอกฎระเบียบทำตามขั้นตอนของบริษัทรอคิวหน่อย มิจฉาชีพเยอะค่ะไม่ต้องไว้ใจใครคิด ติดต่อเองทำเอง เขามีหลายกลุ่มกันบรรดาพวกแม่ทีมลูกทีมนะคะ มันมีการนะอ้อจะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะไปลงทะเบียนได้ค่ะแต่ว่าคุณต้องอ่านเงื่อนไขเขาดีๆนะคะในสัญญาที่เขาจะคืนเงินให้คุณคุณต้องอ่านดีๆว่า เขากำลังสื่อถึงอะไร ถ้าเงื่อนไขว่าห้ามไปแจ้งความแต่อ้อมีคลิปเสียงแล้วนะ อ้อมีคลิปเสียงแล้วที่ พนักงานนะคะ ของบริษัทเขาเนี่ยบอกกับ คนที่ไปขอรับเงินคืน ห้ามแจ้งความนะ ห้ามแจ้งความนะถ้าแจ้งความจะไม่ได้นะ บริษัทจะเสียหายจะถูกดำเนินคดีบลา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  เหมือนกำลังจะดึงผู้เสียหายเนี่ยไปเพื่อลงทะเบียนแต่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าคุณจะคืนเงินเขาตอนไหนและคืนเท่าไหร่ เหตุผลนี้หรือเปล่าที่พยายามพูด ว่าทำไมถึงไม่ไปแจ้งความ ฝากบอกผู้เสียหายทุกคนนะคะอ้อเข้าใจว่าทุกคนอยากได้เงินคืน นะคะแต่พวกเราก็ช่วยทุกคนอย่างเต็มที่ อุ๊ยไฟดับ โอ๊ย ผัวกระจุ่มเป็น ถึงไหนแล้วเนี่ย อึดอัดเสื้อจังเลย <laughs> รัดคอกูจัง หายใจไม่ออก <laughs> เงินในบัญชีมี125 ล้าน มันไปไหนต่อไหนแล้วเธอเขาเอาเข้าคริปโตไปแล้ว เอาจริงๆเนี่ย ไม่ต้องรอคนไปแจ้งความแบบเป็นพันคนแล้วจะออกแจ้งข้อหาได้นะ เอาแค่10คนก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อตั้งต้นก่อนเพื่อตั้งต้นก่อน นะคะ เพื่อตั้งต้นก่อน ว่ายังไง
โอ้ยเอาดอย
ยังไม่ได้ยึดค่ะอายัดค่ะอายัดทรัพย์ค่ะ ยังไม่ได้ยึดใดๆ นี่แหละนะคะมัน หาวยังสวยอุ้ยกระยองคักเนาะ เทวดาคือใคร เขาบอกว่าหน่วยงานไหนอะเหรอเอาหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเขาบ้างล่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เทวดาคือใครอ้อก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าคือใครถึงทราบก็พูดไม่ได้ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ยังจ้า หน่วยงานไหนต่างหากที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับบริษัทนี้ นั่นแหละมันก็มีอ่ะแต่อ้อไม่รู้หรอกว่าเป็นใครถึงรู้ก็พูดไม่ได้ แค่นั้นเองให้กระบวนการเป็นคนจัดการดีกว่า อ้อไม่สามารถที่จะไปชี้ว่าคนนี้พูดหรือคนนี้ไม่พูด แต่มันมีแหละ มันมีแหละค่ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือผู้เสียหายยินดีค่ะยินดีเสมอนะคะ อ้อก็พยายามจะพูดในมุมที่อ้อได้รับทราบมาดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไร นะคะเป็นผู้เสียหายหรือว่ามีหลักฐานอะไรที่มันแบบเด็ดๆนะ ทักมาได้เลย นะคะหรือแม่ข่ายที่จะถอยออกมา หรือไม่กล้ากลัวถูกแจ้งความกลัวถูกดำเนินคดี ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าคุณยิ่งดันทุรังถ้าคุณยิ่งอวยบอสถ้าคุณยิ่งไปปกป้องเขา ถึงเวลาโดนจับเขาไม่ได้มาช่วยคุณนะคะ คุณทักมาหาอ้อได้ค่ะ เดี๋ยวอ้อจะหาทาง นะคะ ช่วยเหลือแม่ข่ายที่ตาสว่าง ดีกว่า เป็นภูมิแพ้ค่ะ วันนี้นั่งในห้องส่งนานก็จะเป็นภูมิแพ้ อยากขอคำแนะนำได้ไหมครับกรณีแม่ยกที่ให้ลูกสาว แล้วกรณีแม่ยกที่ให้ลูกสาวแล้วไม่ดูแลเลยจะทำยังไง ได้ครับอยากได้โฉนดคืน ยกให้แล้วอะค่ะ จะทำยังไงเขาไม่เซ็นให้ก็ยากอยู่นะ เขาไม่ดูแลนี่คือหมายถึงเขาไม่ดูแลใครอะคะดูแลที่ดินหรือว่าดูแลใคร อยากส่งของขวัญให้ทักบ้านเขียวได้ไหม ส่งอะไรมาคะของกินไม่รับนะคะกลัวโดนวางยา <laughs> ทุกวันนี้ไม่รู้ใครเป็นใครต้องขออภัยจริงๆจะส่งอะไรให้เนาะ คลิปเสียงดีดนิ้วคือใครครับ โหมันตอนนี้มันมีกี่คลิปเนี่ย ตอนนี้มันมีกี่คลิปคะ เยอะแยะไปหมดเลย หนูเอาที่ชาร์จสำรองมาให้แม่หน่อยหนูทำอะไรกิน
หนูลืมว่าจะไม่ใส่น้ำมันแต่ว่าใส่ไปแล้ว
มีข้าวอยู่นะ ทอดไข่เหรอ มีข้าวอยู่ จะได้ยินเสียงผัดข้าวหน่อยนะคะช่วงนี้ <laughs> ซูซ่านิดนึง
ล้างดีกว่า
เอ้า ไม่ทอดไข่เราไม่ใส่น้ำมันจะทำยังไงอ่ะ
ใส่น้ำไง
โอ้ลดความอ้วนโอ้ย ขออนุญาตนะคะ ธานอสพี่หนุ่มเขาเปรียบเทียบอะค่ะ คลิปเสียงสามารถพิสูจน์ได้ค่ะอ้อคิดว่าทุกคนรู้ถ้าได้ยินคลิปเสียงแล้วทุกคนน่าจะรู้ว่าเป็นใครคนในองค์กรนั้นก็จะรู้ว่าเป็นใคร อ๋อดีดนิ้วได้เลยอ๋อรู้ค่ะรู้ค่ะ รู้ค่ะแต่ไม่พูดเดี๋ยวเขาฟ้อง รู้ค่ะแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องดิฉันนะคะ นี่ผ้าห่มสีฟ้าไปไหน
แม่เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาตุ๊กตาให้แม่หน่อยสีชมพู
เอาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆ แต่คนในองค์กรอ่ะรู้พี่หนุ่มรู้เอาว่าพี่หนุ่มรู้ ตอนนี้นะคะอัปเดตนะตอนแรกอ้อก็พูดนะว่าทำไมตำรวจไม่แจ้งข้อกล่าวหาสักทีจะรออะไร
โอ้ย
ต่างชาติโดนเพียบ แป๊บนึงนะคะ โอ้กระผัดแรงหลาย <laughs> ฝรั่งยังไม่ได้ไปออกที่ไหนเลยค่ะ โอ้ย
เสร็จแล้ว
แป๊บนึงนะคะ รายการทักมา เบาๆ <laughs> มันกับพัดแห้งกระดอกกระเดีย
แม่หนูจะไม่อยากอ้วนแต่หนูอยากใส่เนี้ย
ใส่ได้
เนี่ย
เจียวไข่ซื้อกับพัดแห้งกระดอ โอ้ย
เสร็จแล้ว
ดูนะเจียวไข่ซื้อกับพัดสันมาตะหลิวสิขูดหมดเลย
โหกลิ่นหอมมาก อืม โอ้
กระทะทะลุแหละ อีหลีกินนี่ตำดังปึ้งปังปึ้งปัง ลูกสาว
ทำไมข้าวมันแฉะจังอะ
ฮะ
ใครหุงข้าว
อ๋อไม่ใช่แม่ถอดปลั๊กออกแล้วอองน้ำก็เลยโดนอ่ะโอเคพอดีเอาคุยกับรายการเพิ่งเสร็จนะคะมีเคสมาอีกแล้ว
เอ๋
มีเคสฝรั่งด้วยเป็นคนต่างชาติด้วยค่ะลงไป 250,000เหมือนกัน พี่ต้นอ้อเป็นคนจังหวัดอะไรสกลนครจ้ะบ่ได้เมือบ้านเลยว่าสิเมือบ้านออกภาษากติดเคสนี่แหละบ่ได้เมือ โอ้กระเบาเนี่ยลูกเออเดี๋ยวรอนางทำเสร็จก่อน ดู
เอ๋
อะไรก็ไม่รู้
เลิศมาก
จะอีหยังเลิศอย่างอีหยังเลิศ อีหยังมาเลิศ เมื่อลูกเอาอีหยังมาเลิศ
อุ้ย
หืม ว่า นางทำข้าวไข่เจียวค่ะ ลูกจริงๆค่ะลูกจริงๆคลอดมันออกมากับตัวเองเลยไปคลอดอยู่โรงพยาบาลนี่พาออกมา อ่ะตอนนี้มีผู้เสียหายมาเพิ่มอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันตอนนี้ 2,000 กว่า ตอนนี้กำลังตามอยู่เคสหนึ่งค่ะ เห็นว่า เขาผูกคอเสียชีวิต และเห็นว่าเคยลง กับบริษัทนี้ด้วยกำลังดูว่าเขาเสียชีวิต จากเหตุการณ์นี้หรือเปล่า กำลังติดต่อญาติเขาไปค่ะ เคสเข้ามาเต็มไปหมดเลย วันนี้จะพูดถึงใครคะ โอ้ตอนนี้ก็เฮ็ดเคสดีไอคอนอยู่กับว่าถึงดีไอคอนเลยละจ้ะ
อยากทำน้ำจิ้มแบบพี่ปาร์กอะ
กูสิบ่ได้เฮ็ดกูสิบ่ได้คุยสู่น้ำปลาพริกป่น
เนี่ยจำได้ด้วยว่าสั้น
แต่ไม่มีน้ำมะนาวแล้วลูก พี่อ้อเป็นคนสกลอยู่ในเมืองจ้ะ เป็นคนในเมืองจ้ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
บ่มีจ้ะลูกไปซื้อข้างล่างไปลูกไป
ไม่เอาอ่ะมันน่าเน่า
โอ้ย ไม่มีสมาธิ
น้ำปลา
รู้ยังบีฮิปคืออะไรรู้แล้ว
เยอะไหมอ่ะ เยอะ พี่ปนนะคะทุกคน
ยังไม่เคยเห็นหน้าลูกเลยใจเย็นๆค่ะใจเย็นเดี๋ยวดิฉัน
พี่ปนอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในอะลูกกูสิบ่ได้เว้าหรือบ่ซูนวายนำทุ
อ๋อนี่ไง
โอ้ย เป็นคนที่ไม่หาอะไรแล้วก็มีแต่ถามถามถามลูกบ้านนี้มันเป็นอะไร บีฮิปแตะได้ไหมแม่ใหญ่จริง
อุ๊ยผิดเกิน
อีซ้อเปิดอยู่ ใหญ่แค่ไหนทนกระแสสังคมได้ไหม ก็ไม่รู้แหละเนาะว่าจะทำอะไรได้มากหรือเปล่าแต่ถ้ามันมีพยานหลักฐานที่ชี้ชัดได้ชัดเจนมันก็ทำได้ค่ะ ทำได้ เค็ม ใช่ไหม ใส่น้ำตาลสิคะ
เค็มสุดจัดอะ
อยากฟังคุณต้อพูดเรื่องเชื่อมจิต <laughs> วันนี้เขาไปอัยการมาไม่ใช่หรออ้อยังไม่ได้ตามเท่าไหร่พอดีอ้อตามพอดีวันนี้อ้อยุ่งทั้งวันเลยค่ะอ้อไป ออกรายการอ้อไปธุระคุยกับผู้เสียหายหลายเคสมาก นักการเมืองฝ่ายไหนที่เป็นเทวดา แม่ถามซะขนาดนี้เลย บ่ถามซะว่าซื้ออย่างก็ได้ พี่อ้อวันเพ็ญตัดผมทรงไหนก็เอาอยู่พี่อ้อวันเพ็ญพี่อ้อวันเพ็ญคือใครอ่ะ <laughs> เดี๋ยว พี่อ้อวันเพ็ญตัดผมทรงไหนก็เอาอยู่พี่อ้อวันเพ็ญคือใคร ผู้ใดคือวันเพ็ญสู่บันนี้ ใครคือวันเพ็ญ บอส
เค็มตับไหม
อันนี้พิมพ์พูดใช่ไหม ใช้ Google พิมพ์พูดออกมาใช่ไหม พี่อ้อวันเพ็ญคือไผ่บาทนี่ ตัวย่อเทวดาโอ้ยอย่าให้ย่อเลยเขาคุณเขาลงกันเต็ม TikTok อย่ามาถามดิฉันดิฉันไม่อยากพูด แค่ออกมาทำเรื่องเนี้ย ขู่จะฟ้องบุบับบุบับแหละ
อืมเค็มมาก
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
อืม
เออ ฮ่า พระบอส อ๋อพระบอสประเรียน9นะบอ ที่ทนายเดชาพูดนะ
หนูมานะแม่
ซื้อมะนาวเหรอ
ใช่
หนูจะลงไปซื้อเอาตังแม่เนี่ยลูกเอาไปซื้ออะไรมากินเพิ่มไป บุได้เล่าจากเทื่อลูกยังอดอัวยังของกินอยู่นี่
อันไหนอะแบงค์พันใช่ไหม
แบงค์ร้อยค่ะมะนาวอะไร
มะนาวน้ำอิง
บอกเขาว่าเดี๋ยวอ้อโทรไปค่ะ เขาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ฝรั่ง มีเคสฝรั่งก็ถูกเหมือนกันถูกหลอกเหมือนกัน 250,000 250,000พี่น้องเอ้ย เออ ถ้าจะฟ้องต้องฟ้องทนายทั้งหมดก่อนใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ้อเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอำนาจบารมีไม่ได้มีเงินไม่ได้มีแบ็คใดๆทั้งสิ้นค่ะ มีแค่ใจจะช่วยเขาเฉยๆอ้อเป็นคนที่ เอาเป็นว่าอ้อรวบรวมผู้เสียหายดีกว่า เนาะส่วน ใครจะไปทางไหนจะไปให้กลุ่มไหนช่วยอ้อว่าดีเหมือนกันหมดทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มออกมาช่วยประชาชนเหมือนกันหมด นะคะ อ้อไม่ได้เคยจะอะไรเลยผู้เสียหายเชื่อใจไว้ใจใครเข้าหาได้เลยค่ะ ใครไม่ไว้ใจอ้อให้อ้อช่วยใครรังเกียจไม่อยากให้อ้อช่วยไม่เป็นไร อ้อจะทำให้เฉพาะผู้เสียหายที่ยังไว้ใจในการทำงานของอ้ออยู่ แค่นั้นเอง นะคะอ้อพูดทุกวัน เออ นั่นแหละ ช้างกลางห้องคือใคร มันคือมีอันประโยคคำถามหลายเนาะสูบัดนี้ ช้างกลางห้อง อะไรเอ่ยช้างกลางห้อง โอ้ย อะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาขายยาสีฟัน <laughs> ช่องนี้ขายไม่ได้299 บาท นะคะใช้แล้วฟันขาว ขายด่วนค่ะขายด่วน ของมีจำนวนจำกัดมีอยู่ในบ้านประมาณ 2,500 หลอดนะคะราคาหลอดละ 250,000 บาทใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ปสิบิน เราอยากได้เงิน เราอยากมีเงิน เราต้องกล้าที่จะลงทุน เราจงอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ใครประสบความสำเร็จในชีวิตใครประสบความสำเร็จในชีวิตคุณดูสิ ใครบ้างที่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่อยู่ใกล้ตัวเรา เรามางานนี้ เพราะอะไร เพราะเราอยากรวยใช่ไหม อ่ะพูดพร้อมๆกัน อยากรวยอยากรวยอยากรวย เราอย่าไปดูคนที่แย่กว่าเราสิเราต้องอยู่ข้างๆคนที่ประสบความสำเร็จกับเรา ทำยังไงทำยังไงทำยังไง เปิดบิลสิคะเปิดบิลสิคะ เปิดบิลเปิดบิล <laughs> ไม่ได้เน้นขายเน้นหาคน สินค้าเราดีอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดถึงมันมากมายสินค้าเราดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเอ่ยถึงสินค้าเราเพราะสินค้าเราเอาไปใช้ยังไงก็ดี ไม่ต้องพูดถึงสินค้าเลย เราจะรวยจากอะไร เราต้องมีเครือข่ายค่ะทุกคน เราต้องมีเครือข่ายค่ะ เครือข่ายคืออะไร คนที่อยากสำเร็จเหมือนเรา มีใครบ้างไม่อยากสำเร็จในชีวิตมีใครบ้างอยากจะจนตลอดชีวิตมีใครบ้างอยากจะ ห่อเหี่ยวในชีวิตมีใครไหมไม่มีค่ะทุกคน ฉะนั้น ทุกคนอยากจะมีเงินทุกคนอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีซุปเปอร์คาร์ขับ <laughs> ชอบเหรอคะขับซาเล้งทุกคนอยากขับซาเล้งเหรอคะไม่มีค่ะใครอยากขับซาเล้ง ไม่มี ฉะนั้น นะคะทุกคนต้องกล้าค่ะ บอสอ้อจะพูดถึงชีวิตของบอสอ้อให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยชีวิตของบอสอ้อลำบากขนาดไหน ไปขายดอกกุหลาบตามสี่แยกไฟแดง รู้ไหมว่า ตอนนั้นมันสาหัสขนาดไหน ลูกจะไม่มีกิน แต่ทำไมรู้ไหมคะ ว่าชีวิตดิฉันมันถึงขึ้นมาถึงขนาดนี้ เพราะดิฉันกล้าที่จะลงทุนค่ะทุกคน เรากล้าที่จะลงทุน ดิฉันขอบคุณบอสใหญ่ค่ะที่ให้โอกาสดิฉันได้เข้ามายืนอยู่จุดนี้ เข้ามาประสบความสำเร็จเพราะดิฉันไปเกาะคนที่เขาสำเร็จมาก่อน 2,500 ได้ไปกินไปใช้ สินค้าเราดีอยู่แล้ว เราสามารถไปต่อยอดได้ แต่ทำยังไง 2,500 เราก็ได้แค่กินแค่ใช้ค่ะทุกคน อยากมีรายได้เพิ่มเปิดบิลไปเลย 25,000 ค่ะ
ยังดูไลฟ์สดแม่
25,000 ได้อะไร <laughs> ยามดูไลฟ์สดกูเหรอ จริงเหรอรู้รปภที่คอนโดดูไลฟ์สด
ถ่ายเวนอยู่
เหรอ
ได้ยินเสียงแม่
25,000 คุณสามารถต่อชีวิตคุณได้นะ โดยการที่คุณได้ราคาต้นทุนแล้วคุณไปขายต่อ สินค้าเราดีอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดมากเราไม่ต้องพูดมาก ลง 25,000 ปุ๊บ เอ๊ะทำยังไงดีคะ คุณครูอาจารย์ นักเรียนได้กำไรน้อย ชิ้นละ50 บาท อยากรวยไหม อยากรวยไหมวันเพ็ญวันเพ็ญอยากรวย วันเพ็ญอยากรวยวันเพ็ญต้องลง 250,000มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีรถเข้าไฟแนนซ์มีโทรศัพท์ขายโทรศัพท์แดกเอามาค่ะเอามาลง 250,000 เงินทองของลูกเก็บไว้ เก็บไว้ธนาคารดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ยน้อยนิด ทำไง เอามาลงทุนค่ะ คุณจะได้ปันผลที่มากขึ้น คุณเอาไว้ในธนาคาร แล้วไง แล้วไงดอกน้อยค่ะ สู้เอามาทำกับบอสใหญ่ เอามาลงทุนค่ะขายให้หมดทุกอย่าง แล้วคุณจะได้กลับมาแบบมหาศาลคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมชีวิตพวกเราดีขนาดไหน แต่เมื่อวานดิฉันเพิ่งไปกู้เงินมาเพื่อลงทุนต่อ <laughs> แล้วมึงบอกว่ามึงเป็นแม่ขายที่รวยแต่มึงไปทำสินเชื่อกู้เงินต่ออีสัส ลงแล้วทำยังไงก่อนจะลงนะโอ้โหสุดยอด คนไหนที่ดูแบบขอไปถามสามีก่อน ขอถามสามีก่อนนะคะ เธอมันอ่อนแอเธอไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเธอก็จะจมลงไปในดิ่งของความจนของเธอ ลูกเต้าเธอก็จะไม่ได้เรียนหนังสือดีๆเพราะความที่เธอไม่กล้าตัดสินใจเวลาที่เขาเจอคนที่อ่อนแอเขาจะมักจะข่มแต่ถ้าเขาเจอคนอย่างอีต้นอ้อ สุดยอดค่ะ คุณมีศักยภาพ คุณต้องเอาศักยภาพของคุณออกมา รับรองว่าคุณจะรวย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 แล้วก็รวย <laughs>
กินไหม
ยกยอปอปั้นคนที่เขามีวาทศิลป์เก่งกว่า รับรองค่ะ คุณวันเพ็ญ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณยิง ad ไปเลยค่ะ ลงไปเลยทุ่มไปเลยยิง ad ไปเลย คุณจะได้รายชื่อมาอย่างมหาศาล แล้วคุณโทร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 นั่นคือฐานที่คุณจะได้ สินค้าเราดีค่ะ ไม่ต้องขายวางไว้เดี๋ยวเขามาซื้อเอง หาคนมาต่อหาเงินมาต่อ ยังไงก็รวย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  จบ